ข้าพเจ้าขอปล่อยสัตว์ทั้งหมดที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้า เพื่อให้ชีวิตและอิสระแก่สัตว์ทั้งหมดนี้ ขอปล่อยเพื่อให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเอง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งในอดีตชาติและปัจจุบัน เพื่อส่งผลบุญให้แก่ตนเองและเจ้าของกายสังขารนี้ หากตัวไหนยินดีขอให้นำความสุขและโชคลาภกลับมาให้ข้าพเจ้า ตัวที่ให้กับศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรจงนำเอาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพเคราะห์เสนียดจันไรออกไปจากตัวก้องข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถินขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคาเทพเทวาเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเกณฑ์ชะตาของข้าพเจ้าท่านพญายมพญานาคราช จงเป็นสักขีพยานรับทราบกุศลเจตนาของข้าพเจ้า และช่วยคุ้มครองชีวิตสัตว์ให้ปลอดภัยจนสิ้นอายุไข ด้วยอำนาจกุศลผลบุญนี้จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้าและเจ้าของกายสังขารนี้ ให้กลับกลายเป็นดีมีความร่มเย็นเป็นสุขการงานประสบความสำเร็จเงินทองไม่ขาดมือคน